ททุลวิกกีฬิตฉันท์ สิบเก้า การอ่านทำนองเสนาะ ดังนี้ค่ะ จอมทัพมคธราชทยาทพยุหกรี ทาสู่วิสาลีนคร โดยทางอันพระทวาระเปิดนรนิกร ไปรอจะต่อรอนอาลัย เบื้องนั้นท่านครุวัสการทิชก็ไป นำทัพชะเนนไทยมคธ เข้าปราบลิชาวิขัตรัฐชนบท สู่เงื้อมพระหัตถ์หมดและโดย ไปต้องจะกะเกณฑ์นิกายพหลโลย แรงเปลืองระดมโปยประยุทธ์ ราบคาบเศรษฐเสด็จ รุราชคฤหอุด ดมเขตบุเรศดุจ ณเดิม